ของสองผัวเมียคู่หนึ่งครับที่สุดระอาลุงข้างบ้านพอเมาแล้วชอบหาเรื่องกันเป็นประจำครับแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยเปิดศึกทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือครับจนต้องหามส่งโรงพยาบาลกันไปและก็ไม่วายครับคุณผู้ชมฮะไปซัดต่อกันในห้องฉุกเฉินน่ะ
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเราไปเริ่มกันที่ห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเลยครับคุณผู้ชมครับเพราะปรากฏว่าตัวนายต้อมอายุประมาณ 50-55 ปีเนี่ยครับช่วงที่เจ้าหน้าที่เวรเปลเนี่ยนะครับเอาตัวขึ้นเปลเข็นเข้าไปให้คุณหมอรักษาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าที่มาโรงพยาบาลเนี่ยคือตัวนายต้อมเนี่ยมีการเปิดฉากต่อยกับสองผัวเมียครับก็คือเนี่ยแหละฮะนายสยามเนี่ยนะครับกับนางสาวรัตนาพรอารัแพทย์ครับนายสยามเนี่ยฝั่งผัวเนี่ยอายุ 46 ปีครับส่วนรัตนาพรเนี่ยอายุ 38 ปีคือจริงๆตัวในต้อมกับสองผัวเมียเนี่ยทะเลาะกันชกต่อยกันตั้งแต่หน้าบ้านแล้วนะครับจนได้จับ บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายปรากฏผู้ชมเห็นตำรวจใช่ไหมฮะตำรวจมาทำไมเพราะปรากฏว่าทั้งสองฝ่ายตามมาชกต่อยกันที่โรงพยาบาลอีกครับที่หน้าห้องฉุกเฉินเนี่ยนะครับที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาตำรวจก็เลยต้องเข้ามาระงับเหตุครับ แล้วก็แยกทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับเอาไปคนละทางแล้วกันนะฮะถ้าจะรักษาก็ไปกันคนละทางเลย หลังจากนั้นครับตัวนายสยามกับนางสาวรัตนาพรสองผัวเมียครับก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจครับเพราะบอกว่าถูกอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนายต้อมเนี่ยทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บนะครับ โดยตัวสามีก็คือทางด้านของนายสยามครับบอกว่าตัวเองนั้นบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะและใบหน้าเนี่ยนะครับนะฮะแล้วก็ให้ดูด้วยแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการปวดข้อมือขวาด้วยนะครับ ฝั่งเมียครับก็คือนางสาวรัตนาพรบอกว่าเจ็บที่ใบหน้าแล้วก็แขนสองข้างเคล็ดแล้วก็สะโพกขัดยอกด้วยเนี่ยนะครับผมนี่ก็คืออาการของสองผัวเมียนะครับทีนี้เรื่องมันเป็นอย่างไรเนี่ยคุณปิ๊กเล่าให้ฟังดีกว่าครับคุณผู้ชมครับผม
คือนางสาวรัตนาพรนะครับหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าก่อนที่นายต้อมเนี่ยจะตามมาทำร้ายที่หน้าห้องฉุกเฉินนี้นะครับนายต้อมขี่รถมาจอดถามเธอกับผัวที่กำลังจะขี่รถไปรับลูกบอกว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไร ผัวเธอก็ตอบไปครับบอกว่าไม่มีแต่นายต้อมนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดฉากกระโดดชกต่อยครับ คือผัวเธอเนี่ยก็เหมือนแบบว่าตอนนั้นพยายามจะเหมือนต่อสู้แล้วก็ปัดป้องไปครับก็เลยเหมือนมีการสู้กลับไปจนทั้งคู่กลิ้งล้มบาดเจ็บนะครับสุดท้ายก็เลยไปแจ้งความกับตำรวจครับ แล้วพอมาถึงโรงพยาบาลครับคุณผู้ชมครับขณะที่ผัวเธอกำลังจะเข้าไปเอ็กซเรย์นะครับเจอในต้อมมาพร้อมกับลูกชายแล้วก็เพื่อนลูกชายซึ่งลูกชายของในต้อมเนี่ยเรียกผัวเธอค่อยเข้าไปหาครับแต่ตอนนั้นเธอก็ห้ามเอาไว้แต่ไม่ทันจู่ๆในต้อมก็ ชกผัวเธออีกครับตอนนั้นเนี่ยรัตนาพรบอกว่า หนูก็พยายามจะเข้าไปห้ามอีกคนนึงครับแต่ก็กลับถูกในต้อมชกเข้าที่แก้มจนล้มแล้วก็ยังกระทืบซ้ำนี่ขนาดเป็นผู้หญิงนะฮะยังกระทืบแล้วก็มีการต่อยกันขนาดนั้นนะครับ ไม่นานนะครับเพื่อนลูกชายของในต้อมเนี่ยก็เข้ามาช่วยห้ามเอาไว้แล้วสักพักตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุครับ เรื่องราวนี้ครับสองผัวเมียคู่นี้เขามองแบบนี้บอกว่าในต้อมเพื่อนบ้านเนี่ยทำเกินกว่าเหตุเกินไปจริงๆและที่สำคัญยิ่งรับไม่ได้เลยครับเพราะว่าบุกมาทำร้ายถึงที่หน้าห้องฉุกเฉินอีกซึ่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นสถานที่ราชการด้วยซ้ำนะครับไปฟังเสียงตัวหนึ่งในผู้บาดเจ็บนิดนึงครับ
แฟนเขามีเรื่อง
อ่าแล้วจากนั้น
แล้ว ก็ไปที่โรงพยาบาลใช่ปะแล้วพี่แฟนหนูอะคือเขากำลังจะเดินไปห้องเอ็กซเรย์แล้วลูกเขาเรียกแฟนหนูแล้วหนูก็ห้ามไว้คือไม่อยากให้เจอกันประดังกันแค่นั้นละแล้วก็เกิดการชุลมุนกัน แล้วสักพักหนึ่งอ่ะคือลุงเขาก็มาต่อยหน้าหนูเขาต่อยหน้าหนูแล้วล้มไปแล้วเขาเหยียบหนู
เหยียบซ้ำอีกนะแล้วส่วนลูกชายเขาทำอะไรต่อลูกชายเขาช่วย
แล้วเสร็จแล้วตอนนั้นก็เกิดการแบบ
ชุลมุนอยู่
ก็ชุลมุนเมื่อเขาก็ต่อยผู้หญิงอะมันไม่สมควรอะใช่ป่ะล่ะ
แล้วยิ่งไปทำที่โรงพยาบาลสถานที่นะ
ใช่ใช่มันเป็นหน้าห้องฉุกเฉินมันไม่สมควรนะ
เห็นสภาพลูกแล้วคุณแม่มีความรู้สึก
ส่วนแม่ของนายสยามนะครับแม่ของฝั่งผัวก็เล่าทั้งน้ำตาเลยบอกว่าลูกชายแม่นะสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้วนะเพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลได้ 3-4 วันเท่านั้นเองก็โดนเพื่อนบ้านก็คือนายต้อมเนี่ยนะครับแล้วก็บอกว่านายต้อมเนี่ยชอบหาเรื่องเป็นประจำทำร้ายร่างกายจนคนในบ้านผวาแทบไม่กล้าออกไปทำมาหากินแล้วเคยคุยกับลูกชายครับก็คือนายสยามบอกว่าลูกเราขายบ้านทิ้งเราย้ายไปอยู่ที่ใหม่ไหมแต่ว่าไม่มีเงินย้ายครับแล้วก็คือไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไหนด้วยอ้าวลองไปฟังเสียงแม่ของทางฝั่งสามีฮะทางฝั่งของแม่ของนายสยามครับ
เขาก็ร่างกายก็ไม่ค่อยจะดีนะแม่นะ
ถ้าเราเป็นนี่นะเราจะตีกับมันเองเลย
หัวอกแม่นะครับ
ลูกไม่ต้องลูกจะได้ไม่ต้องยุ่ง ลูกแค่นี้ลูกเจ็บแล้วลูกไม่สบาย เดี๋ยวออกโรงพยาบาลเดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกมาได้3-4 วันแต่ไปเช็คไง
ก็ มาเกิดเรื่องเนี่ยนะ
เนี่ยแหละฮะคุณผู้ชมคนเป็นแม่ก็นะฮะเห็นลูกเจ็บก็เจ็บตามไปด้วยขณะเดียวกันลูกชายในต้อมครับเพื่อนบ้านคู่กรณีก็บอกว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากพ่อคือในต้อมเนี่ยน่าจะเมาครับแล้วดันไปเจอคู่กรณีก็คือสองผัวเมียก็คือสยามกับรัตนาพรเนี่ยแหละแล้วก็เกิดการโต้เถียงจนเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับผม
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมครับคุณผู้ชมครับรายการข่าวใหญ่ของเราก็ไปพูดคุยกับอีกฝั่งหนึ่งมาครับคุณสมเกียรติ นุมหันต์ผู้สื่อข่าวช่อง8ของเรานะครับไปพูดคุยกับนายพิษณุศักดิ์หรือว่าในต้อมเพื่อนบ้านที่ถูกอ้างว่าไปทำร้ายร่างกายอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ฮะ คือในต้อมเนี่ยอายุ61แล้วนะฮะคุณผู้ชมครับก็โชว์รอยแผลตามตัวที่ถูกอีกฝ่ายทำร้ายเหมือนกันดูสิครับตรงแถวคิ้วเนี่ยก็น่าจะมีรอยเย็บด้วยเหมือนกัน แล้วก็เปิดใจถึงชนวนเหตุที่ทำให้ขัดแย้งกับเพื่อนบ้านที่เป็นสองผัวเมียนะครับบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในต้อมอ้างว่านายสยามเนี่ยเคยลอบใช้ไฟบ้านของเขาและเขาไปพูดเนี่ยก็บอกว่าเป็นของการไฟฟ้าอะไรแบบนั้นแถมไอ้เพื่อนบ้านสองผัวเมียยังเห็นแก่ตัวจอดรถขวางหน้าบ้านทิ้งขยะแล้วก็ส่งเสียงดังด้วยนะครับ ก่อนเกิดเหตุครับนายต้อมอ้างบอกว่าวันที่ 20 กรกฎาคมเนี่ยตัวเขาดื่มเหล้าขาวไป 3 ขวดจนเมาแล้วก็ไปเจอกับนายสยามคู่กรณีด้วยความที่สะสมความแค้นมานะครับแล้วก็ความเมาด้วยก็เกิดมีปากเสียงทะเลาะกันชุลมุน ตอนนั้นครับนายต้อมบอกว่านายสยามเนี่ยใช้ของแข็งตีมาที่หน้าแล้วก็เหนือคิ้วเขาจนแตกเย็บไป8 เข็มเนี่ยฮะโชว์แผลอยู่ที่ตรงเหนือคิ้วนะครับกระดูกจมูกหักไปมีรอยฟกช้ำแถวจมูกแถวใบหน้าตามตัวอีกนะครับตาสองข้างบวมช้ำด้วยแล้วก็ปากแตกด้วยนะครับตัวเขาเองก็บอกว่าเขาก็จะเอาเรื่องจนถึงที่สุดเหมือนกันเขาแจ้งความไว้แล้วด้วยครับ
ก็เนี่ยผมยังกลุ้มใจผมมาซื้อก่อนนะ มันตามเข้ามาอยู่ พอผมเห็นหน้าปุ๊บผมก็รู้แล้วโอ้โหหน้าไอ้นี่มากเป็นคนที่ใช้ไม่ได้เลย ผม ไปดูค่าไฟมันค่าไฟมัน200มันเชื่อมออกทั้งวันทั้งคืนแล้วนะเช้ายันมืดเปิดเพลงดังลั่นเลยนะกระหึ่มเลย ค่าไฟมัน200วะมันใช้ไฟใครใช้มันขโมยไฟใครใช้วะคนจะรู้เลยเป็นปีขโมยไฟเรา โอ้
ส่วนพี่สาวและแม่ของนายสยามนะครับทางฝั่งของสามีเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าสาเหตุเรื่องของการใช้ไฟฟ้าของเพื่อนบ้านนั้นน่าจะมาจากเริ่มแรกเนี่ยเจ้าของที่ดินที่แบ่งล็อกบ้านเนี่ยเป็นคนทำไฟไว้หน้าบ้านทุกแปลงแล้วไปเกี่ยวกับหม้อของเพื่อนบ้านคู่กรณีก็มีการไกล่เกลี่ยคืนเงินครับแล้วก็เรียกเจ้าที่มาแก้ไขแล้วแต่เพื่อนบ้านคู่กรณีไม่จบนะฮะแล้วก็ตามมาระรานตลอดนี่คือบ้านของนายสยามนะฮะกับทางคุณรัตนาพรสองผัวเมียเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็ล่าสุดอ้าวคุณผู้ชมนี่ทีมงานเราก็ไปนะฮะนักข่าวของเรามีวงจรปิดครับไปดูวงจรปิดเป็นหลักฐานก่อนเกิดเหตุพบว่าเพื่อนบ้านเนี่ยได้มีการนำดินครับมาขว้างปาบริเวณหน้าบ้าน เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่เพื่อนบ้านอ้างว่าจำเรื่องราวไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับและไม่ได้เอาดินเนี่ยไปปาใส่เพราะเมาหนักเนี่ยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยฮะแต่รอยดินมันมีนะฮะกล้องวงจรปิดมันมี ไม่โทษว่าใครเป็นฝ่ายเริ่มหรือถูกหรือผิดแล้วกันเพราะ ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องเรียกทั้งคู่กรณีทั้งสองฝ่ายครับทั้งฝั่งของคุณสยามกับพุทธนาพรสองผัวเมียแล้วก็ทางฝั่งของนายต้อมด้วยเนี่ยมาเจรจาไกล่เกลี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ดูทั้งสองฝ่ายบอกว่าดำเนินคดีถึงที่สุดแต่ยังอยู่บ้านติดกันอยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับเรื่องนี้
โอ้ยนะเห็นแล้วก็เหนื่อยใจแทนคือ ในมุมของเราเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะไปชี้ชัดได้ว่าใครถูกใครผิดนะมันอาจจะเริ่มต้นที่ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นแหละเพียงแต่ว่าหลังจากนั้นพอมันเกิดเรื่องเนี่ยแบบนี้มันผิดทั้งคู่ต่างคนต่างซัดกันต่างคนต่างตีทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะสุดท้ายก็มีความผิดนะครับก็
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม